ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 735 วางแผนทำร้ายผู้อื่นได้เก่งนัก เสี่ยวอวินเอ๋อน้องสาวเจ้าเล่า มู่ซือวิเอ่ยถามลู่จืออวิน เมื่อลู่จืออวินปรากฏตัวขึ้นหลายคนล้วนหันมามองดูนาง อย่างไรก็ตามคุณหนูใหญ่ลูกคุ้นเคยกับสายตาเหล่านี้นานแล้ว จึงแสร้งทำเป็นไม่สนใจเมื่อได้ยินมู่ซือวิเอ่ยถามจึงตอบ น้องหญิงอยู่นิ่งไม่ได้จึงไปเล่นอยู่ในสวนเจ้าค่ะ มีคนตามไปหรือไม่ วางใจเถอะท่านแม่ ลู่จืออวินเอ่ยข้างกายน้องหญิงไม่เคยขาดคนเทียบกับคนข้างกายข้ายังมีมากกว่าเสียอีก พวกเขาคอยปรนนิบัตินางเสียเมื่อไหร่ ต้องคอยปกป้องผู้ที่ถูกนางหมายหัวต่างหาก มู่ซือวิเอ่ย วันนี้มีคนมามาก ไม่รู้จริงๆว่าผู้ใดจะถูกนางเล็งไว้อีก อย่างไรก็ตามวันนี้เช้าจริงกลับสงบยิ่ง ลู่จืออวินเหลือบมองน้องน้อยที่ว่าง่ายและซื่อสัตย์ของนาง แน่นอนว่ารูปโฉมของน้องน้อยนั้นดีมาก ทั้งยังหน้าตาประณีตยิ่งกว่าลู่เฉาอวีเสียอีกนี่เป็นเหตุให้ลู่จือชิงชอบจับเขา แต่งตัว เพราะการเล่น แต่งตัว กับน้องชายหน้าตาดีเช่นนี้ให้ความรู้สึกเหมือนได้รับชัยชนะจริงๆ ความรู้สึกคงเหมือนกับการมีตุ๊กตาหน้าตาดีทั้งวันจึงเอาแต่อยากแต่งตัวให้ด้วยเสื้อผ้าสวย ฮ่าฮ่าทำทรงผมสวยๆจากนั้นค่อยเอาออกมาอวด อูแหว อูแหวเสียงร้องไห้ของลูกดึงความสนใจซูจือหลิว ฮูหยินรองลู่รีบมาอุ้มลูกที่ร้องไห้ออกไปทันที ลูกสาวข้าขี้อายเล็กน้อย ซูจือหลิวเอ่ย ตอนนี้นางฉี่เสียแล้ว ขออภัยที่เสียมารยาท แม่นมพาคุณหนูออกไปล้างตัวหน่อย ไม่ต้องอุ้มนางออกมาแล้วให้นางนอนเถอะ ลู่จือหัวถูกพาตัวไปแล้วเหลือไว้เพียงลู่เฉาหลีเท่านั้น การตอบสนองของลู่เฉาหลีแตกต่างจากพี่สาวของเขาทารกน้อย มองไปรอบๆด้วยท่าทีฉงนสงสัยมองแขกมากมายด้วยสีหน้าอยากรู้อยากเห็น แน่นอนเขาไม่เข้าใจว่าตอนนี้ตนเองกำลังทำอะไรอยู่ทว่าสีหน้าของเขาน่ารักยิ่งทำให้ฮูหยินทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้ล้วนกล่าวคำชมและสรรหาคำอวยพรมากมายออกมาหากยังกล่าวเยินยอเขาเช่นนี้ต่อไปเกรงว่าไม่นานทั่วทั้งเมืองหลวงคงได้รู้จักลู่เฉาหลีในนามเด็กมากพรสวรรค์แล้ว เด็กคนนี้น่ารักจริงๆ ซ่างกวนจิ่นซิ่วเอ่ยข้านำสร้อยอายุยืนมาให้สองเส้นไม่รู้ว่าพวกเขาจะชอบหรือไม่แต่ไม่รังเกียจก็พอ ขณะที่กล่าวเช่นนั้นหลีเซียงที่อยู่ข้างๆก็นำกล่องใบหนึ่งออกมากล่องใบนั้นประณีตเป็นอย่างมากเมื่อดูจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้วคงมีราคาแพง พอเปิดกล่องออกดูก็เห็นว่าข้างในมีสร้อยทองอายุยืน นี่มีค่ามากเกินไปแล้วซูจือหลิวเอ่ยขอบพระทัยฮองเฮาเพค่ะ ด้วยสถานภาพทางการเงินของสกุลลู่หากพวกเขาต้องการสร้อยทองอายุยืนจะไม่มีได้อย่างไรเล่าอย่างไรก็ตามสร้อยทองอายุยืนที่ฮองเฮาพระราชทานให้นั้นมีความหมายต่างออกไป ต่อหน้าผู้คนมากมายเพียงนี้ฮองเฮาทรงพระราชทานรางวัลแก่ฝาแฝดแรกเกิดของสกุลลู่นี่หมายความว่าฮ่องเต้ยังคงให้ความสำคัญกับสกุลลู่เป็นอย่างสูงดังเช่นเมื่อก่อนหรืออาจยิ่งสำคัญกว่าเมื่อก่อนเสียอีก ทุกคนจึงกล่าวแสดงความยินดีเสียงดังกึกก้องอีกครั้ง หลังจากบ่าวรับใช้อุ้มลู่เฉาหลีออกไปแล้วทุกคนล้วนแยกย้ายมู่ซือวิจึงตระหนักว่าซูฟางหวาหายออกไปจากที่นั่นตั้งแต่เมื่อใดไม่ทราบได้ เซวินหวังเฟยอยู่ที่ใดมู่ซือวิเอ่ยถามซันจือที่อยู่ข้างๆส่งคนไปตามหาจับตาดูนางไว้อย่าให้คลาดสายตา เมื่อครู่นี้มีคนมากเกินไป ความสนใจของพวกเราล้วนอยู่ที่คุณชายน้อยไม่ได้สนใจนางบ่าวจะส่งคนไปตรวจสอบประเดี๋ยวนี้และจะคอยจับตาดูนางอย่างใกล้ชิดเจ้าค่ะ ไม่นานนักบ่าวรับใช้ก็มารายงานว่าเซวินหวังเฟยกำลังชมดอกไม้อยู่ในสวนหลังบ้าน ไม่มีอะไรผิดปกติ มู่ซือวี่รู้สึกแปลกใจหรือซูฟางหวาทราบแล้วว่าการกระทำของนางไร้ประโยชน์จึงยอมแพ้ เกิดเรื่องแล้วเจ้าค่ะหยางมาเดินเข้ามาจากด้านนอกโน้มตัวเข้ามากระซิบที่ข้างหูมู่ซือวี่คุณชายน้อยจวนเซวินอ๋องไม่รู้ว่าเป็นอะไร มีผื่นขึ้นทั่วร่างกายแล้วเจ้าค่ะ ในตอนนี้เองแม่นมที่ดูแลลู่เฉาหลีก็วิ่งเข้ามาเช่นกัน สีหน้าของนางตื่นตระหนกมองไปทางซูจือหลิวอย่างเป็นกังวลราวกับอยากเอ่ยอะไรบางอย่างแต่ไม่กล้า ฉากที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเมื่อครู่นี้เงียบลงทันทีทุกคนที่อยู่ตรงนี้ล้วนคุ้นเคยกับการอ่านสีหน้าพวกนางมองเพียงปราดเดียวก็รู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ เมื่อครู่นี้ที่สวนมีดอกไม้กำลังบานงดงามทีเดียว พวกเราไปดูกันเถอะฮูหยินผู้หนึ่งเอ่ยขึ้นมา จริงด้วยวันนี้อากาศดีจริงๆเหมาะแก่การออกไปอาบแดดข้างนอกพี่หญิงหวังท่านไม่รู้อะไรข้าเพิ่งกลับมาจากสกุลเดิมของข้าที่น่าหนาวยิ่งนัก เหล่าฮูหยินกล่าวสองสามคำแล้วเดินออกไปคนแล้วคนเล่าแม้จะมีสองสามคนที่อยากอยู่ฟังเรื่องที่เกิดขึ้นต่อทว่าก็ถูกคนที่อยู่ข้างๆดึงออกไปแล้วเช่นกัน ซ่างกวนจิ่นซิ่วครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งจึงรั้งอยู่ ฮูหยิน คุณชายหลีมีผื่นขึ้นทั่วใบหน้าเลยเจ้าค่ะ ผื่นแบบใดมู่ซือวี่เอ่ยถาม เป็นผื่นแดงเจ้าค่ะขึ้นทั้งที่หน้าลำคอที่มือแม่นมทำท่าทางประกอบบ่าวกำลังให้นมตามปกติทว่าจู่ๆก็เห็นผื่นแดงขึ้นตามตัวจำนวนมาก น่ากลัวจริงๆเจ้าค่ะ หยางมามาที่อยู่ข้างๆก็เอ่ยเช่นกันคุณชายน้อยจวนเซวินอ๋องผู้นั้นก็เป็นเช่นนี้ หรือว่าจะเป็นโรคฝีดาษบ่าวรับใช้ที่อยู่ข้างๆพูดขึ้นอาการของโรคฝีดาษก็เป็นเช่นนี้ อีกทั้งผู้ที่ติดโรคส่วนใหญ่ล้วนเป็นเด็ก ขั้นแรกเชิญท่านหมอมาดูก่อนเถอะเรื่องนี้อย่าเพิ่งแจ้งผู้อื่นเพื่อไม่ให้ทุกคนแตกตื่นนอกจากนั้น ในเมื่อเกิดเรื่องกับคุณชายน้อยของเซวีนหวังเฟย เช่นนั้นก็เชิญเซวีนหวังเฟยมาดูเถอะ ซูฟางหวาไม่อาจเชื่อถือได้นางใจร้ายกับฟ่านสู้เพียงนั้นย่อมหวังว่าเขาจะตายอยู่ที่นี่เพียงแต่นางมีบรรดาศักดิ์เป็นเซวีนหวังเฟยเรื่องนี้เกี่ยวกับทายาทจวนเซวีนอ๋องของพวกเขาแม้ไม่อยากบอกนางก็ต้องบอก แน่นอนว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องรายงานเซวีนอ๋องฟ่านเหยียนทันที เมื่อได้ยินว่าลู่เฉาหลีมีผื่นขึ้น ซูจือหลิวก็รีบวิ่งไปที่ห้องของเขาทันที บ่าวรับใช้ไปแจ้งลู่เซวีนแล้ว เมื่อซูจือหลิวรีบวิ่งกลับไปถึงเรือนบ่าวรับใช้กำลังอุ้มลู่เฉาหลีที่กำลังร้องไห้อย่างทำอะไรไม่ถูก ซูจือหลิวรุดเข้ามาคว้าตัวลูกไปอุ้มเอาไว้ ไม่นานลู่เซวีนก็มาถึงเผอิญเห็นสีหน้าตื่นตระหนกของนางเข้าพอดี เขาโอบนางจากด้านหลังกันไม่ให้นางล้มหงายหลังลงไปเพราะถูกทำให้หวาดกลัวจะไม่อาจทนไหว ถึงแม้ซูจือหลิวจะแข็งแกร่งราวเหล็กทว่าในระยะเวลาเพียง1 เดือนหลังคลอดร่างกายของนางย่อมไม่ทันกลับคืนสู่สภาพเดิม ใบหน้าหลีเอ๋อ อย่าได้กังวลล่วงหน้าบางที่อาจเป็นเพียงอาการแพ้ทั่วไปรอท่านหมอมาตรวจดูว่าเป็นอย่างไรเถอะ แขกที่มาในวันนี้ไม่ได้ขาดท่านหมอท่านเจ้าสำนักแห่งสำนักหมอหลวงก็มาดื่มสุราเช่นกันบ่าวรับใช้เชิญเจ้าสำนักและหมอหลวงคนอื่นๆอีก3คนที่เชี่ยวชาญการตรวจรักษาเด็กมาที่เรือนหลัง ฟ่านหยวนซีสังเกตว่ามีบางอย่างผิดปกติจึงตามลู่อี้กับน้องชายไปด้วย ซ่างกวนจิ่นซิ่วพบกับฟ่านหยวนซีตรงมุมหนึ่ง ฟ่านหยวนซีผายมือมาทางนางฮองเฮาน้อยมองไปรอบๆพบว่ามีคนจำนวนมากกำลังจับจ้องมาทางนี้ นางคาดเดาว่าฟ่านหยวนซีคิดจะโอ้อวดให้ผู้อื่นเห็นจึงยื่นมือออกไปจับเขาอย่างว่าง่าย ฟ่านหยวนซี เขาเพียงแค่คิดว่าตรงนี้แคบมากจึงผายมือให้คนโง่ผู้นี้เดินไปก่อน นางเดินนำอยู่ด้านหน้าหนึ่งก้าวส่วนเขาตามหลังอยู่หากเขาเดินไปก่อนคงต้องรอให้นางเปลี่ยนตำแหน่งอีก เช่นนั้นก็จะยุ่งยากยิ่ง ช่างเถอะอย่างไรก็เกียจคร้านเกินกว่าจะอธิบายเรื่องเหล่านี้แล้ว เกิดอะไรขึ้นฟ่านหยวนซีเอ่ยถาม ดูเหมือนบุตรชายเซวีนอ๋องและบุตรชายนายท่านรองลู่จะมีผื่นขึ้นทั้งคู่เพคะซ่างกวนจิ่นซิ่วตอบตอนนี้ยังไม่ทราบสถานการณ์รอท่านหมอหลวงตรวจดูจึงจะทราบสาเหตุเพคะ ช่อง Tam Jai To Day บทที่736ที่แท้เป็นผู้ใดเล่นลูกไม้ หมอหลวงตรวจร่างกายของลู่เฉาหลีที่เพิ่งเกิด ลู่เฉาหลีร้องไห้โยเยเสียงดังทั้งยังโบกมือเล็กๆไปมาดูไม่สบายตัวเป็นอย่างยิ่งเห็นได้ชัดว่าผื่นนี้ไม่ใช่ผื่นธรรมดาหากแต่ส่งผลร้ายต่อร่างกายได้เลยทีเดียว ฟ่านสู้คุณชายน้อยแห่งจวนเซวินอ๋องอยู่ในห้องข้างๆในห้องของลู่เฉาหลีนอกจากพ่อแม่ลุงและป้าของเขาแล้วยังมีฮ่องเต้และฮองเฮาด้วยเมื่อมองอีกด้านหนึ่ง นับตั้งแต่เกิดเรื่องกับฟ่านสู้ก็มีเพียงบ่าวรับใช้อยู่ข้างกายเท่านั้น ไม่นานนักบ่าวรับใช้ของฟ่านเหยียนและซูฟางหวาก็นำพวกเขาไปที่ห้องที่ฟ่านสู้พักอยู่ชั่วคราว หมอหลวงว่าอย่างไรฟ่านเหยียนเอ่ยถามอย่างเย็นชา ฟ่านสู้นอนอยู่ตรงนั้นเขานึกอยากเอื้อมมือไปเกาผื่นแดงตามร่างกายทว่าบ่าวรับใช้กลับจับมือเขาไว้ห้ามไม่ให้เขาแต่มันเด็กน้อยรู้สึกไม่สบายตัวดวงตาคลอไปด้วยน้ำสีใสอดไม่ได้ที่จะหลั่งน้ำตาออกมา ไม่ว่าเขาจะทำตัวเป็นผู้ใหญ่และรู้ความเพียงใดเด็กชายก็ยังเป็นเพียงแค่เด็กน้อยอายุไม่กี่ขวบเท่านั้นหากไม่ใช่พระเจ้าอวินซวงบอกเขาอยู่เสมอว่าการร้องให้เป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ที่สุดเขาคงปล่อยโฮออกมาเหมือนเด็กธรรมดาทั่วไปแล้ว บ่าวรับใช้เอ่ยท่านหมอหลวงมาดูคุณชายน้อยบอกว่านี่เป็นโรคติดต่อเขาไม่รู้ว่าติดมาได้อย่างไร แต่ตอนนี้มีคุณชายน้อยของเราและคุณชายน้อยจวนลู่ที่ติดโรคเจ้ากะ หมอหลวงอยู่ที่ใด อยู่ห้องข้างๆเจ้าค่ะ ฟ้านเหยียนอุ้มฟ้านสู้ไปที่ห้องข้างๆ สู้ฟางหวาค่อยๆตามไป ตั้งแต่ต้นจนจบนางไม่ได้แสดงความปวดใจและเป็นกังวลเลยแม้แต่น้อย อย่างไรก็ตาม การตอบสนองเช่นนี้ของนางดูเป็นปกติยิ่งหากนางแสดงท่าทีต่างออกไปทุกคนที่อยู่ตรงนั้นย่อมสงสัยเป็นแน่ ปัง ประตูถูกเปิดออกจากด้านนอก ฟ้านเหยียนเดินอุ้มฟ้านสู้เข้าไป สายตาสองสามคู่หันมามองทันที ฟ้านเหยียนเอ่ยด้วยสีหน้าเคร่งขรึมได้ยินว่าท่านหมอหลวงอยู่ที่นี่ข้าจึงพาลูกชายที่ป่วยมาโดยไม่ได้รับเชิญขอทุกคนได้โปรดอภัยเสด็จพี่ข้ากำลังอุ้มลูกขออภัยที่ไม่อาจถวายบังคม เจ้ารู้ว่าเสียมารยาท เช่นนั้นอุ้มลูกวิ่งมาทำอะไรที่นี่เล่าฟ้านหยวนซีมองด้วยสายตาเฉียบคมหรือเจ้ากังวลว่าพวกเราจะไม่ดูแลลูกของเจ้านั่นหาจำเป็นต้องกังวลไม่ ตอนนี้ท่านหมอหลวงกำลังพยายามหาวิธีรักษาไม่มีทางละเลยเขา ลูกของใต้เท้าลู่ยังเล็กไม่อาจให้ความร่วมมือกับการวินิจฉัยของหมอหลวงได้ แม้ว่าสู้เอ๋อจะยังเด็กทว่าสามารถบอกความรู้สึกของตนเองออกมาได้อย่างเต็มที่ไม่สู้ท่านหมอหลวงตรวจหาที่มาของโรคจากเขาจะดีกว่า สิ้นคำฟ้านเหยียนก็อุ้มฟ้านสู้ไปวางที่เตียงหลังใหญ่แล้วนั่งลง ลู่เฉาหลีอยู่ในเปลตอนนี้เตียงจึงว่างเปล่า ท่านหมอหลวงดื่มสุราไปเล็กน้อยก่อนหน้านี้เมื่อเกิดเรื่องขึ้น เขาถึงกับหวาดผวาจนส่างเมาแล้ว เขาลอบเหลือบมองฟ้านหยุนซีเมื่อเห็นว่าฝ่ายหลังไม่ได้กล่าวอะไรจึงรู้ว่ายินยอมหมอหลวงเริ่มตรวจหาสาเหตุของโรคจากฟ้านสู้ คุณชายน้อยท่านลองบอกมาหน่อยว่าวันนี้กินอะไรแต่อะไรไปบ้าง ยิ่งละเอียดยิ่งดีเล่าทุกสิ่งที่ท่านจำได้ออกมาหมอหลวงซักถาม ถึงแม้ฟ้านสู้จะยังเล็กคำพูดเขากลับเรียงร้อยได้ดียิ่งอีกทั้งความจำของเขาก็ไม่แย่นักเป็นดังคาดเขาสามารถบอกรายละเอียดเท่าที่จำได้นับตั้งแต่ตื่นนอนในตอนเช้าจนกระทั่งมีอาการให้หมอหลวงฟัง คุณชายน้อยเคยใกล้ชิดกับคุณชายน้อยของใต้เท้าลู่เซวีนหรือไม่หมอหลวงสอบถาม ฟ้านสู้สั่นศีรษะเบาๆหากไม่เคยใกล้ชิดกัน เช่นนั้นพวกเขาก็ติดโรคมาจากของที่ไม่เหมือนกันแล้ว คุณชายน้อยลู่อายุเพียงเท่านี้ผู้ที่เขาใกล้ชิดล้วนเป็นคนในครอบครัวตัวเอง เมื่อครู่มีพวกเราหลายคนที่ได้สัมผัสกับเขาสร้างกวนจิ่นซิ่วเอ่ยหรือว่าพวกเราคนใดคนหนึ่งมีสิ่งสกปรกติดตัวมาจึงทำให้เด็กเล็กป่วยไปด้วย ฟ้านหยุนซีหันกลับไปมองสร้างกวนจิ่นซิ่วที่อยู่ข้างๆตั้งแต่เมื่อครู่นี้นางฟังคำพูดของหมอหลวงอย่างตั้งใจ อีกทั้งยังมองลู่ฉาวหลีด้วยสายตากังวลเป็นอย่างยิ่ง สายตาของนางไม่ได้หลอกลวง นางเป็นห่วงเด็กคนนี้จริงๆราวกับลู่ฉาวหลีเป็นครอบครัวของนางเอง เหตุใดไม่บอกเล่าว่าพระนางฮองเฮามอบสร้อยอายุยืนให้เขา บางทีสร้อยอายุยืนนั้นอาจมีอะไรผิดปกติก็ได้ ซูฟางหวาเอ่ยด้วยน้ำเสียงประชดประชัน ทุกคนในสกุลลู่และฟ่านหยวนซีหันไปมองซูฟางหวา ฟ่านเหยียนจ้องซูฟางหวา หากเจ้าไม่เปิดปากก็ไม่มีผู้ใดคิดว่าเจ้าเป็นใบ้ ข้าเพียงแค่กล่าวความจริงต้องการหาสาเหตุไม่ใช่หรือ แน่นอนว่าทุกรายละเอียดไม่อาจละเลยได้ ซูฟางหวาชี้ไปที่สร้อยทองอายุยืนบนอกของลู่ฉาวหลี นั่นของสิ่งนั้นยังห้อยอยู่เลยเหตุใดไม่ลองตรวจดูเล่า หมอหลวงจะกล้าตรวจดูได้อย่างไร นอกเสียจากเขาจะเบื่อหน่ายไม่อยากมีชีวิตแล้ว นั่นเป็นสร้อยทองอายุยืนที่ฮองเฮาพระราชทานให้หากตรวจสอบอะไรออกมาได้จริงๆเขาก็ไม่กล้าพูดอยู่ดี ในเมื่อเซวินหวางเฟยมีข้อสงสัยเช่นนั้นก็คลายข้อสงสัยของนางเถอะท่านหมอหลวง ท่านเพียงแค่ตรวจสอบข้าจะไม่ทำให้ท่านลำบากใจซ่างกวนจิ่นซิ่วเอ่ยด้วยความโกรธ ฟ่านหยวนซีและลู่อี้มองหน้ากัน ทารกที่เพิ่งเกิดป่วยโดยหาสาเหตุไม่ได้ บังเอิญยิ่งที่คุณชายน้อยจวนเซวินอ๋องก็ป่วยในเวลาเดียวกันหากเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับฮองเฮาจริงๆเช่นนั้นก็ต้องเกี่ยวข้องกับฮ่องเต้แล้ว ฮ่องเต้และฮองเฮาเป็นหนึ่งเดียวกันไม่ว่าฮองเฮาจะทำเรื่องใดล้วนต้องได้รับความยินยอมจากฮ่องเต้ ลู่อี้หันไปมองลู่เซวินและซูจือหลิว ไม่ว่าอย่างไรสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้คือการหาสาเหตุและทำการรักษาเด็กก่อนหากมีคนคิดฉวยประโยชน์จากเด็กจริงๆเช่นนั้นก็อย่าได้ตำหนิที่เขาไม่เกรงใจ หมอหลวงตรวจดูเถอะลู่อี้เอ่ยด้วยท่าทีสุขุม ลู่เซวีนหันกลับมามองพี่ชายด้วยความประหลาดใจ นึกไม่ถึงว่าพี่ใหญ่จะสั่งให้ตรวจสอบสร้อยทองอายุยืนของฮองเฮาจริงๆนี่ หมอหลวงไม่สามารถเอาตัวรอดได้ทำได้เพียงถอดสร้อยอายุยืนออกยกขึ้นมาดมกลิ่นเป็นอันดับแรกจากนั้นจึงล้างสร้อยอายุยืนในน้ำก่อนจะค่อยๆโรยผงยาลงไป นี่ สร้อยคออายุยืนนี้มีบางอย่างผิดปกติจริงๆซ่างกวนจิ่นซิ่วตกตะลึงจะเป็นไปได้อย่างไร ซูฟางหวายิ้มหยันพระนางฮองเฮายามนี้ท่านไม่มีอะไรจะกล่าวแล้วกระมัง ซ่างกวนจิ่นซิ่วมองมู่ซือวี่และซูจือหลิวอย่างตื่นตระหนกไม่ใช่ข้า เหตุใดข้าต้องลงมือทำร้ายเด็กด้วยเล่า ไม่ต้องร้อนใจไปมู่ซือวิคว้ามือซ่างกวนจิ่นซิ่วมาแล้วกล่าวพวกเราเชื่อในตัวท่าน ตอนนี้ดูแลเด็กๆก่อนเรื่องอื่นค่อยตรวจสอบภายหลัง บุตรชายของลู่เซวินป่วยเพราะสร้อยทองอายุยืน เช่นนั้นบุตรชายของเซวินอ๋องป่วยเพราะเหตุใดฟ่านหยวนซีเอ่ยถาม คุณชายน้อยวันนี้ท่านได้สัมผัสสร้อยทองอายุยืนนี้หรือไม่ หมอหลวงเอ่ยถาม ฟ่านซู่หลืบมองฟ่านเหยียนอย่างตระหนกและกล่าวว่าตอนที่ข้ากำลังเล่นข้าชนเข้ากับท่านน้าคนหนึ่งท่านน้าผู้นั้นถือกล่องอยู่ในมือกล่องร่วงลงพื้นสร้อยคออายุยืนจึงหล่นออกไปข้าจึงหยิบสร้อยคออายุยืนนี้ขึ้นมาส่งมันให้นาง ดูเหมือนว่าปัญหาจะอยู่ที่สร้อยทองอายุยืนนี้จริงๆลู่อี้กล่าว เป็นเช่นนี้ไปได้อย่างไร ซ่างกวนจิ่นซิ่วกำผ้าเช็ดหน้าแน่นเช่นนั้นนี่เป็นโรคอะไรหรือ ในเมื่อตรวจหาสาเหตุของโรคพบแล้ว เช่นนั้นข้าน้อยจะใช้พิษที่เหลืออยู่ในสร้อยคออายุยืนเตรียมยาท่านหมอหลวงกล่าว มอบหน้าที่นี้ให้เจ้าแล้วฟ่านหยวนซีเอ่ยชื่อคนก่อนเรื่องอื่นปล่อยให้ใต้เท้าลู่น้อยจัดการเถอะ ใต้เท้าลู่น้อยแน่นอนว่าเป็นลู่เช้าอวี ฝ่าบาท เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับสกุลลู่ไม่ใช่ว่าสกุลลู่ควรหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้เกิดข้อคอนหาหรือเพคะซูฟางหวาเอ่ยถาม เซวินหวังเฟยสกุลลู่เป็นผู้เคราะห์ร้ายใต้เท้าลู่น้อยเพียงแค่ต้องสืบหาความจริงออกมายังจะปกป้องผู้ร้ายได้อย่างไรฟ่านหยวนซีหัวเราะเย้ยหยัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ